อร่อยอีกแล้ว ที่นี่ทำไมมีของดีเยอะจังเลยครับ สวัสดีครับผมโทนี่รากแก่นนะครับตอนนี้ผมอยู่กับโครงการคนหล่อขอทำดีนะครับร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับกับ mission คนหล่อช่วยชุมชนนะครับก็คือวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวหมู่บ้านเล็กๆน่ารักน่ารักกันนะครับ นี่คือชุมชนตลาดโรงพักเก่าสรรพยานะครับอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทถ้าเกิดเรามาถึงชุมชนตลาดโรงพักเก่าสรรพยาเนี่ยแล้วเราต้องไม่พลาดนะครับที่จะมาเช็คอินแลนด์มาร์คของชุมชน นั่นก็คือนี่เลยโรงพักเก่าสรรพยาอายุกว่าร้อยปีมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยโหเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวนะครับทรงปัญญาแล้วก็ยกใต้ถุนสูงด้วยภายในนี้ครับมีการจัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะฮะเพื่อให้คนรุ่นใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวนี่เข้ามาชมแล้วก็ศึกษากัน อันนี้ก็คือโรงพักอันนี้เลยนี่ ใช่ไหมครับ จากที่นี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำขนมหน้างากุยหลีตามผมมาเลยดีกว่าครับไป ฟาร์มตอนนี้ผมถึงที่นี่แล้วนะครับใกล้ๆบ้านของป้าละเมียดนะครับตามผมมาดีกว่าครับเดี๋ยวผมพาไปเจอป้าเลยไป คือ
แม่ละเมียด
อ๋อคุณแม่ละเมียดผม
ค่ะ
ขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมเรียกคุณป้านี่ยังสาวอยู่เลยผมอนุญาตเรียกคุณแม่แล้วกันนะครับคุณแม่ละเมียดนะครับ
ค่ะ ค่ะผู้ประกอบการขนมหน้างากุยหลีนะคะ
อ่า
คือขนมหน้างาที่มาก็คืออากงอ่ะเขานำมาจากจีนจีนแต้จิ๋วนะคะทำมาตั้งแต่พศสองสี่หกเก้าที่หกอะค่ะที่หกแต่จะ
ครับ สองสี่หกการที่หก อาการที่หกเฮ้ยถ้างั้นวันนี้ผมขออนุญาตเข้าไปทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เฮ้ยนี่คือทุกคนที่มาที่นี่ก็สามารถมาลองทำได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะ ได้ได้ยินดีค่ะได้ค่ะ
ได้ครับโอ้โอเคป่ะ let's go ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ข้างในกันแล้วนะครับอยากให้ช่วยแนะนำส่วนประกอบที่
ค่ะ ค่ะอันนี้แป้ง แป้งที่ผสมแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้คือ ถั่ว
เป็นถั่วเหลืองอะครับ
อ๋อค่ะถั่วเหลืองอะค่ะ
อ๋อ
กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
แล้วก็งาเอาไว้สำหรับมา
โรยหน้า
โรยหน้า โอเค
แล้วก็
อ้าวได้เอ๊ะสอนง่ายนะเนี่ย
จริงเปล่า อืม
อันนั้นไส้ถั่ว เอ้าคุณลองทานดูว่าไส้ถั่วเนี่ยของที่บ้านของแม่จะไม่เหมือนใคร
อืม ผมชอบ
ไม่รู้มีทุกคนเขาบอกว่าเออไส้ถั่วอร่อยป้า
อืมไส้ถั่วอันนี้อร่อยมากครับ
ใช่ใช่มันจะทำกี่รุ่นกี่กี่รุ่นก็แล้วแต่แต่ว่าคุณภาพเราก็คงเดิม
อร่อยมาก คงเดิมนะครับดีครับ
ค่ะนั่นแหละ
ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตช้อปปิ้งครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ได้เวลาช้อปปิ้ง
ยินดีค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
หากินที่กรุงเทพไม่ได้หากินที่ไหนในประเทศไม่ได้นอกจากที่ชัยนาท
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เข้ามาในชุมชนจริงๆแบบนี้นะครับเราก็จะไม่มีทางได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ประสบการณ์ชีวิตแบบนี้เลยผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นความน่ารักของเมืองเล็กๆแบบนี้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับบะหมี่เจ๊โหนกฮะขึ้นชื่อมากที่นี่แล้วก็อยู่มานานยาวนานเจ็ดสิบปีเลยนะครับถ้าเกิดใครมาที่ตลาดตรงนี้ยังไงก็ต้องมาลองชิมที่นี่กันนะครับเราก็เลยต้องมาลองชิมเหมือนกันนะครับป่ะตามผมมา อันนี้ผมสั่งสามอย่างเลยนะครับก็คือบะหมี่แห้งนะครับผัดซีอิ๊วหมี่กรอบแล้วก็บะหมี่น้ำสูตรเด็ดที่เขาบอกว่าเด็ดมากๆที่นี่ก็คือเรื่องของเส้นแหละครับ คือเป็นตัว คุณป้านะครับเขาทำเองที่นี่เลยครับผม มาลองชิมกันดีกว่าเส้นเป็นไงบ้าง อืม เส้นอร่อยจริงเส้นไม่เหมือนใครเลย มีความแบบ เหนียวนุ่มนะครับแล้วก็ มีความหวานเบาๆด้วยในเส้น ผมขอโอเลี้ยงครับเย็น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 ๆใช่ไหมเขากินกันเย็นๆใช่ไหมฮะ
เลี้ยงเย็น
สดชื่นสดชื่นนะฮะแก้วหนึ่ง นิดหน่อยครับ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มๆนะครับเราก็มาหาเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นนะครับก็คือที่นี่เลยนะครับกาแฟโบราณยายสำเนียงนะครับหรือที่คนแถวนี้เขาจะเรียกกันว่ากาแฟห้องขังเพราะว่านี่อยู่ตรงข้าม โรงพักเก่าเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงอีกฐานหนึ่งนะครับเป็นฐานเกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับกลุ่มหัตถกรรมผักตบชวาบ้านอ้อยนะครับที่กำลังทำกันอยู่คืออะไรกันแล้วก็แก๊งนี้มาได้ไงครับ The แก๊งเราเนี่ย
จริงๆหมู่บ้านเราอ่ะมันเป็นหมู่บ้านที่พื้นที่อ่ะมันมีวัดอยู่ทางทิศเหนือกับทิศใต้
ฮะ ครับ
อันนี้เราก็ว่าถ้าดึงคนเข้ามาหากันอ่ะมันก็ต้องมีกิจกรรมทำตอนนี้กิจกรรมที่เราเลือกทำอ่ะก็คือผักตบชวา
อืม อ
เพราะว่าพื้นืเพเดิมของปู่ย่าตายายเราก็สานไม้ไผ่แล้วก็ผักตบชวาเนี่ย
ม
มันมีมากในพื้นที่แล้วก็เส้นใยพวกนี้มันสามารถแทนหวายกับไม้ไผ่ได้
อืม อืมเดี๋ยววันนี้ผมอยากลอง
เนี่ย
ทำสักชิ้นหนึ่ง เป็นงาน handmade ของตัวเองบ้างครับจะให้ผมลองทำเป็น
กำไรข้อมือ
คล้ายๆกำไลข้อมือ
ใช่
นี่นะครับผมก็ได้กำไลข้อมือมาสองอันเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมขออนุญาตเข้าไปดูที่โกดังได้ไหมครับ
ได้
พยาผมขออนุญาตลาพยาเท่านี้นะครับผมได้ของกลับบ้านแล้วเพียบเลย เดี๋ยวคราวหน้าผมจะชวนเพื่อนมานะฮะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ไป ไปกันเถอะไป
พระพุทธรูปที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเห็นว่าเป็นพระรูปที่ไม่มีทั่วไปในประเทศไทยนะครับที่สร้างปางนี้
อืม
จะมีอยู่
ครับผมก็ไม่เคยเห็นจริงๆนะครับ
จะมีไม่กี่วัดที่ที่จัดสร้างเป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนาคือความตายความไม่ประมาทในชีวิตซึ่งเขาจำลองเหตุการณ์วันถวายพระเพลิงซึ่งเราเรียกว่าวันอัฐมีบูชาเมื่อเป็นเหตุการณ์หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเจ็ดวันนะครับ
พระพุทธรูปองค์นี้คือใหญ่มากแต่ว่าสร้างภายในวันเดียวครับ
ครับเอาหล่อเสร็จภายในวันเดียวแต่ว่ามีความพิเศษคือที่ผิวของท่านเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทาสีแต่เราบูชาท่านด้วยพระพุทธรูปโมเสสทองคำองค์เล็กๆครับทั่วทั้งองค์เนี่ยแสนสามหมื่นสามพันองค์เราเรียกว่าพระพุทธสำเร็จนะครับ
ครับ อืมสวยมาก ครับ พระพุทธสำเร็จ มาเที่ยวรอบนี้นะครับนอกจากผมจะได้ของฝากกลับไปที่บ้านแล้วนะครับผมยังรู้สึกว่าอิ่มบุญด้วยเพราะว่าเราได้มีโอกาสเรียนรู้ธรรมะกับวัฒนธรรมเก่าๆนะครับแล้วก็รู้สึกดีมากครับ ปึ๊บ นี่นะครับเราก็มาเที่ยวชุมชนนะฮะเราก็ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมให้กันและกันนะครับก็คือ เอ่อที่นี่คือตลาดกรีนดี เขาก็จะมีวัฒนธรรมคือปลอดขยะลองสังเกตนะฮะหลายๆอย่างก็จะมาจากธรรมชาตินะครับ อร่อยอีกแล้ว ที่นี่ทำไมมีของดีเยอะจังเลยครับ ชุมชนตลาดโรงพักเก่าสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับชุมชนที่เพิ่งได้รับรางวัล Thailand Rural Tourism Award สาขา Responsible Tourism จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งการท่องเที่ยวในรูปแบบ Responsible Tourism เนี่ยคือการท่องเที่ยวที่สร้างผลกระทบน้อยที่สุดเคารพความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะครับควบคู่กับการสร้างประสบการณ์และก็ความเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยว อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
ข้าวเกรียบลอยน้ำค่ะ
ข้าวเกรียบลอยน้ำ
ใช่ค่ะมันเป็นขนมพื้นถิ่นของอำเภอเรา
ครับ
ซึ่งตอนนี้หาทานได้ยากถ้าจะทานต้องมาทานที่ตลาดโรงพักเก่า
อ๋อต้องมาทานที่นี่เท่านั้นอีกแล้ว อืมหอมมะพร้าว หอมใบเตยด้วย จำผมได้ด้วยครับ
จำได้
มาริโอเมาเลอร์
เออไม่ใช่ไม่ใช่
แต่แต่ดูในละคร
โอ้หล่อมากเลยตัวจริง
ใช่โอ้ยขอบคุณครับ
น่ารักเออป้าชอบดูมากเลยอยากเห็นตัวจริงไง
ไอ้ตัวจริงตัวจริงหล่อกันในละครนะ
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้วครับ
ในละครเรื่องอะไรนะคะคุณป้า ในละคร
เฮ้ยอย่าไปถามนี่
อ่าเรื่องอะไรล่ะเดี๋ยว ปริศนาและชานนท์
อ๋อใช
เออชุดนั้น่ป้ายังดูเลย
เจ้าสาวอานนท์
เจ้าสาวอานนท์นี่นี่นี่เขาเป็นพระเอกแหม
ตัวจริงป่ะตัวจริงป่ะ
ขับเรือขับเรือสวนมะพร้าวแหม
นี่ follow โทนี่แฟนคลับหรือยังครับ
ป้าคงจะเดินจะดูหยุดดูไปมั้ง เออ
เอางี้เราอยู่ตรงนี้ยาวแล้วไม่ไปแล้ว
ดูตลอด
ต้องมาเที่ยวกันนะครับตลาดถนนคนเดินโรงพักเก่าสรรพยาครับ สำหรับชุมชนตลาดโรงพักเก่าสรรพยาที่นี่นะครับก็อยากจะบอกว่าผมมีความประทับใจหลายอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะฮะจะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็คนที่ชอบทานอาหารอร่อยนะฮะรับรองเลยว่าที่นี่เนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนแล้วก็มีอาหารหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็ไม่มีที่อื่นด้วยต้องมานะครับที่นี่ยังไงก็ฝากดู อี พี ต่อไปนะครับว่าคนหล่อเขาจะไปไหนกันอีกนะครับไป มาชัยนาททั้งทีนะครับแวะไหว้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วก็ไม่ลืมที่จะเที่ยวชมสวนนกชัยนาทด้วยนะครับ